นานมาแล้วมีพ่อลูกครอบครัวหนึ่งแม่ก็เสียไปตั้งแต่ลูกชายอายุได้เจ็ดขวบ สองพ่อลูกก็เลยอยู่กันตามลำพังแม่ไม่มี เลี้ยงชีพด้วยการหาปลา ฐานะความเป็นอยู่ของทั้งสองพ่อลูกก็เต็มไปด้วยความลำบากยากเข็ญ ชายหนุ่มลูกคนหาปลาคนนี้ชื่อฟงหวิน อายุยี่สิบปีบริบูรณ์เป็นคนมีจิตใจเมตตา ชอบช่วยเหลือคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่เลือกว่าเขาคนนั้นเป็นใคร วันหนึ่งฟงหวินก็ออกไปหาปลากับ พ่อตามปกติ แต่วันนี้แปลกกว่าวันอื่นพอออกหาปลาพ่อก็ให้ฟงหวินเป็นคนทอดแห ซึ่งปกติพ่อจะเป็นคนทอดเองฟงหวินทอดแหปุ๊บดึงไม่ขึ้นเลยเพราะไปติดปลาหลีฮื้อตัวใหญ่ พ่อลูกก็สุดดีใจช่วยกันดึงแต่ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น จนกระทั่งเหงื่อแตกเต็มใบหน้าทั้งพ่อทั้งลูก พ่อก็เห็นว่าคงจะต้องสับเป็นท่อนๆถึงจะเอาขึ้นมาได้ พอคิดอย่างนั้นก็บอกลูกชายบอกว่าไอ้ฟงหวินเอ้ย เอ็งรีบกลับไปเอามีดที่บ้านมาโดยเร็วที่สุดนะไปเลย เจ้าหนุ่มก็รีบวิ่งกลับไปบ้านเพื่อไปเอามีดมา หายังไงก็หาไม่เจอ กลัวพ่อจะดุด่าก็กลัว ก็จำใจกลับไปบอกพ่อบอกว่าอืมเตี่ยข้าหามีดไม่เจอไม่ทราบเตี่ยเก็บไว้ไหนอ่ะโถ่ไอเด็กโง่เอ้ยแค่มีดยังหาไม่เจอแล้วมึงจะทำมาหากินอะไรมานี่ มาจับแหไว้แน่นๆนะอย่าให้หลุดมือชนะ ว่าแล้วแกก็ส่งเชือกแหให้กับลูกชาย แล้วแกก็รีบกลับไปเอามีดที่บ้าน ไปหาอยู่นานเหมือนกันกว่าจะเจอ ในช่วงเวลานั้นปลาหลีฮื้อก็อ้อนวอนขอชีวิตจากฟงหวิน ท่านผู้ใจดีมีเมตตาขอท่านได้โปรดไว้ชีวิตข้าสักครั้งเถอะ ลูกๆข้าเนี่ยยังเล็กนักไม่สามารถจะเอาตัวรอดจากพยันตรายได้ ถ้าท่านปล่อยข้าไปนะข้ากับลูกๆจะไม่ลืมบุญคุณท่านเลยหากวันใดวันหนึ่งท่านเดือดร้อนข้าอาจจะช่วยท่านได้บ้างฟงหวินก็คิดว่าเอ๊ะปลามันก็มีหัวใจรักตัวกลัวตายเหมือนกันกับเรา ถ้าเราปล่อยมันไปแล้วเราจะบอกเตี่ยว่ายังไงดีฟงหวินก็ใคร่ครวญอย่างหนักนะตัดสินใจลำบาก ปลาหลีฮื้อก็ถามอีกทำไมท่านถึงลำบากใจเหลือเกินน่ะท่าทางอ่ะ เออข้าก็รู้สึกสงสารเจ้าเหมือนกันอยากจะปล่อยไป แต่เตี่ยข้าเป็นคนขี้โมโหอ่ะหากว่าข้าปล่อยเจ้าไปนี่นะเตี่ยข้าต้องเอาข้าตายแน่เลย แต่ ถ้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปข้าก็สงสารเจ้านี่ข้าก็เลยลำบากใจจริงๆว่าข้าควรจะทำยังไงดีอ่ะ เอาอย่างนี้สิ พอเตี่ยของท่านมาข้าก็จะทำทีดิ้นอย่างแรงแล้วท่านก็แกล้งดึงไว้ไม่อยู่แล้วก็ปล่อยข้าไป หากว่าเตี่ยท่านจะตีท่านท่านโดดลงน้ำเดี๋ยวข้าจะช่วยพาท่านหนีเองนะฟงหวินก็เลยตกลงตามนั้น พอเห็นเตี่ยวิ่งมาเขาก็ตะโกนบอกแล้วเตี่ยเตี่ยข้าดึงเอาไม่ไหวแล้วอุ้ยมันดิ้นจังเลยเร็วๆเข้าเตี่ย เสร็จแล้วฟงหวินตะโกนเสร็จปล่อยมือ พอเตี่ยเขาเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกเสียดายเพราะตั้งแต่หาปลามาจนแก่เพิ่งจะได้ปลาหลีฮื้อตัวใหญ่ขนาดเนี้ย แต่เจ้าลูกชายตัวดีดันทำให้หลุดมือไปเสียได้ก็ถือมีดวิ่งเงื้อมาแต่ไกลด้วยความโมโหมึงตายไอ้ไอ้ลูกสารเลวมึงอย่าอยู่เลยมึงตายซะเหอะฟงหวินตกใจกลัวสุดขีดโดดน้ำตูม ปลาหลีฮื้อเห็นอย่างนั้นก็รีบว่ายไปอ้าปากฮุบเอาฟงหวินเข้าไปอยู่ในท้อง แล้วก็รีบว่ายไปยังที่ที่มีน้ำลึกทันที พอเห็นว่าปลอดภัยดีแล้วก็พูดกับฟงหวินบอกว่า เนี่ยปลอดภัยแล้วละท่านผู้มีพระคุณฟงหวินอยู่ในท้องปลาหลายวันอยากจะขึ้นฝั่งเต็มแก่ ก็บอกปลาหลีฮือว่าข้าอยากจะขึ้นฝั่งแล้วเจ้าช่วยส่งข้าขึ้นฝั่งทีเถอะ ปลาหลีฮือก็บอกว่า ท่านเคยช่วยชีวิตข้าไว้เมื่อท่านเดือดร้อนนะนะ ต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ก็จงมาที่บึงนี้ข้าจะช่วยท่านเอง พอให้คำมั่นสัญญากันแล้วปลาก็ส่งฟงหวินขึ้นฝั่งฟงหวินขึ้นฝั่งแล้วไม่รู้จะไปทางไหนดีก็เดินลัดเลาะไปตามท้องทุ่งป่าเขา จนกระทั่งมาถึงน้ำตกแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสายน้ำใสไหลเย็นสบายดอกไม้บานสะพรั่ง สัตว์ป่าก็ส่งเสียงร้องเจื้อยแจ้ว เสร็จแล้วเขาก็ตัดสินใจเลือกเอาที่นั่นแหละเป็นที่พัก เอนกายเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงร้องของลูกนกบนหน้าผา เขาก็ลุกขึ้นแหงนหน้าดูก็เห็นลูกนกอินทรีสองตัว กำลังร้องด้วยความหวาดกลัว พอมองไปข้างล่างก็เห็นงูเหลือมตัวใหญ่กำลังเลื้อยมายังลูกนกอินทรีนั้น ฟงบินก็เลยอ้อมไปอีกทางหนึ่งอย่างรวดเร็วก็ยกเอาก้อนหินก้อนใหญ่ทุ่มใส่เจ้างูเหลือม ตรงเป้าเพงเลยหินก้อนนั้นกระทบหัวมันแบนแต่แต่ตายคาที่เลยฟงหวินก็เข้าไปหาลูกนกอินทรี แล้วก็บอกว่าเออพวกเจ้าปลอดภัยแล้วล่ะ ลูกนกอินทรีก็บอกว่าท่านได้ช่วยชีวิตข้าทั้งสองไว้ข้าจะต้องตอบแทนบุญคุณท่าน ข้าจะบอกท่านพ่อกับท่านแม่ให้รู้แต่ว่าท่านพ่อท่านแม่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้มีพระคุณ หากท่านพ่อท่านแม่กลับมาเห็นท่านอาจจะทำร้ายเอาได้ นี่ก็ได้เวลาจะกลับมาแล้วละท่านผู้มีพระคุณรีบมาหลบอยู่ใต้ปีกของข้าเถอะ อีกครู่หนึ่งถัดมาพายุกระหน่ำท้องฟ้ามืดครึ้มต้นไม้ใบหญ้าก็ลู่ไปตามแรงลม เสร็จแล้วนกอินทรียักษ์สองตัวอ่าสองผัวเมียก็ปรากฏตัวขึ้นมันคาบเหยื่อมาให้ลูกของมัน แต่ก็สงสัยที่เห็นลูกทั้งสองนิ่งเฉยไม่สนใจเหยื่อ ก็ถามว่าอ้าว แกทั้งสองไม่หิวหรือไงแล้วยืนเฉยอยู่ทำไมอ่ะ ท่านพ่อท่านแม่ ถ้าเราพบคนที่มีบุญคุณต่อเราเราจะทำยังไงดีอะท่านพ่อ เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขาสิ เป็นหนี้ก็ต้องใช้บุญคุณก็ต้องทดแทน เจ้าทั้งสองก็เหมือนกันเมื่อโตขึ้นต้องเลี้ยงพ่อแม่ซึ่งจะแก่เฒ่าในวันข้างหน้า ลูกนกอินทรีพูดขึ้นพร้อมกันแล้วก็ชี้ไปที่งูเหลือมที่นอนตายอยู่ว่าวันนี้ผู้มีพระคุณคนหนึ่งฆ่างูเหลือมตัวนั้นตายช่วยชีวิตลูกทั้งสองเอาไว้ พ่อแม่ก็มองดูงูเหลือมที่นอนตาย ก็ถามว่าอ้าวแล้วผู้มีบุญคุณตอนนี้อยู่ที่ไหนอะเนี่ยอยู่นี่ไงแล้วท่านพ่อท่านแม่เสร็จแล้วก็ยกปีกขึ้นให้เห็นฟงหวิน นกอินทรีตัวที่เป็นพ่อแม่ต่างก็มองดูฟงหวินเป็นตาเดียวกันแล้วก็ผงกหัวให้เป็นการแสดงคารวะ ต่อผู้มีพระคุณ เสร็จแล้วก็บอกว่า เป็นบุญของพวกข้าเหลือเกิน หลายปีมาแล้วที่ข้าเลี้ยงลูกไม่ทันได้เติบโตเลยเพราะถูกเจ้างูเหลือมนั่นมากินซะก่อน บัดนี้ท่านได้กำจัดภัยอันใหญ่หลวงให้ข้าแล้ว หากมีโอกาสข้างหน้าจะต้องตอบแทนบุญคุณท่านแน่นอน หากท่านมีเรื่องเดือดร้อนอะไรที่จะให้ข้าช่วยก็บอกมาเถอะข้าจะช่วยท่านเอง ว่าแล้วก็ถอนขนยื่นในฟงหวิน เสร็จแล้วก็บอกว่า เมื่อท่านต้องการความช่วยเหลือจงจุดไฟเผาขนนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลไหนข้าจะไปช่วยเหลือท่านทันทีฟงหวินก็เก็บขนนกอินทรีแล้วกำลังจะปีนลงจากหน้าผา พญาอินทรีก็บอกว่าเออท่านขึ้นขี่หลังข้าเถอะเดี๋ยวข้าจะไปส่งท่านเองอย่าปีนลงไปเลยนะเดี๋ยวตกไปตาย เสร็จแล้วก็ฟงหวินขี่หลังพาบินร่อนลงไปสู่ที่ราบฟงหวินอำลาพญานกอินทรีก็เดินลัดเลาะป่าดงไปถึงภูเขาลูกหนึ่ง ก็ไปนั่งพักอยู่ ตอนที่กำลังเคลิ้มหลับก็ได้ยินเสียงเรียกขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยข้าด้วยเสร็จแล้วหมาป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ก็ปรากฏตัวขึ้น ท่าทางของมันเหนื่อยอ่อนเหมือนกำลังหนีอะไรมาสักอย่าง โอ้ยช่วยชีวิตก็ด้วยเถอะลูกข้าก็ยังเล็กถ้าข้าตายไปก็ไม่มีใครดูแล แล้วเขาจะอยู่ยังไงฟงหวินได้ยินอย่างนั้นก็สงสารจับใจ ก็กล่าวกับนายพรานผู้ตามมาทันพอดีว่า เออท่านนายพราน ท่านโปรดไว้ชีวิตมันด้วยเถอะ ถ้าท่านฆ่ามันตายเสียลูกๆมันจะอยู่ยังไงแล้วมันก็จะเสียใจแค่ไหน นายพรานก็ลดปืนลงแล้วก็เดินจากไป หมาป่าก็รู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนักก็บอกกับฟงหวินว่า ท่านช่วยชีวิตข้าไว้เนี่ยนะ ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านแน่นอนท่านต้องการสิ่งใดแล้วบอกเลยข้าช่วยท่านเต็มที่เลยทีเดียวฟงหวินก็บอกว่ายังไม่ต้องการอะไรหรอกเวลานี้ต่อไปภายหน้าถ้าต้องการความช่วยเหลือบอกนะ จะช่วยสมหวังให้จงได้เมื่อท่านต้องการให้ข้ามาช่วยเหลือท่านจงสุมไฟขึ้น ไม่ว่าข้าจะอยู่ที่ไหน ข้าก็จะรีบมาช่วยท่านทันที ฟงหวินออกเดินทางต่อจนกระทั่งมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง เห็นคนกลุ่มใหญ่กำลังเดินมาเขาก็ถามคนแก่คนหนึ่งลุงลุง ลุงจะไปไหนกันเนี่ย เจ้าไม่รู้เหรอพวกข้ากำลังจะไปที่แดนประหารไปทำไมอะลุง ไปดูเขาประหารชายหนุ่มคนหนึ่ง อ้าวแล้วผู้ชายคนนั้นเขาทำผิดอะไรอะลุง เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเลยไม่เคยฆ่าคนตายไม่เคยลักเล็กขโมยน้อยใคร แต่ที่ถูกประหารก็เพราะเขาทำตามเงื่อนไขการแต่งงานไม่ได้ เงื่อนไขการแต่งงาน การแต่งงานมันมีเงื่อนไขอะไรที่จะต้องเอาชีวิตเข้าแลกด้วยเหรอ เจ้าหนุ่มเอ้ยเรื่องมันมีอยู่ว่าธิดาฮ่องเต้องค์หนึ่งสิริโฉมงดงามเหลือเกิน พระองค์มีกระจกวิเศษอันหนึ่งที่สามารถใช้ส่องแล้ว มองเห็นได้ทั้งสวรรค์ทั้งนรกทั้งบนบกในน้ำมีชายหนุ่มมาขอองค์หญิงแต่งงานมากมายแต่ไม่มีใครได้แต่งกับองค์หญิงเลย เพราะพระองค์ทรงมีเงื่อนไขว่าชายหนุ่มคนไหนที่มาขอแต่งงานกับนางนี่จะต้องหาที่หลบซ่อนไม่ให้พระนางหาเจอภายในสามวัน แล้ววันที่สี่องค์หญิงก็จะขึ้นหอคอยแล้วใช้กระจกวิเศษส่องหา ถ้าหาไม่เจอองค์หญิงก็จะยอมแต่งงานด้วยแต่ถ้าหาเจอจะต้องถูกตัดคอ เพราะเหตุนี้ก็เลยมีชายหนุ่มถูกตัดคอไปแล้วเป็นจำนวนมาก เจ้าจะลองดูไหมล่ะเจ้าหนุ่มฮะเจ้าคอสวยดีนี่ฟงหวินได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกสงสารหนุ่มๆที่จะต้อง ถูกฆ่าเพราะมาขอแต่งงานกับองค์หญิงเขาก็เลยคิดหาวิธีที่จะช่วยหนุ่มๆพวกนั้นครับฟงหวินจะหาวิธียังไงถึงจะทำได้สำเร็จเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ฟงหวินก็ตัดสินใจเดินทางเข้าเมือง เสร็จแล้วก็ไปบอกกับทหารยามบอกว่าข้าพเจ้าได้ทราบว่าองค์หญิงมีประสงค์จะอภิเษกสมรส ข้าพเจ้าจึงได้เดินทางมาขอแต่งงานกับองค์หญิง ท่านโปรดนำความต้องการของข้าไปทูลองค์หญิงด้วย ฝ่ายองค์หญิงพอทราบความแล้วก็รับสั่งบอกว่าดีละเจ้าจงไปหาที่หลบซ่อนตัวให้ดีนะซ่อนให้ดีๆภายในสามวันในวันที่สี่ข้าจะไปค้นหาฟงหวินเมื่อรู้อย่างนั้นก็คิดขอความช่วยเหลือจากพญาอินทรี พอไปถึงหน้าผาเขาก็เอาขนนกอินทรีออกมาเผาไฟ อีกครู่หนึ่งต่อมาท้องฟ้าก็มืดครึ้มลมพัดแรงต้นไม้ต้นหญ้าในเอ็นไปเอ็นมาตามแรงลม เสร็จแล้วพญาอินทรีก็ปรากฏตัวขึ้น ท่านต้องการจะให้ข้าช่วยอะไรเหรอฟงหวินก็เลยเล่าความให้ฟังอย่างละเอียดแล้วก็บอกว่านี่เหลือเวลาอีกแค่สองวัน ถ้าหากข้าไม่มีที่หลบซ่อนมิดชิดนะข้าต้องตายแน่ๆโอ้ยเรื่องจิ๊บจ้อยไม่เป็นไรหรอกข้าช่วยท่านเองมาขี่หลังข้ามาข้าจะพาท่านไปหลบซ่อนยังที่ที่ไม่มีใครหาเจอฟงหวินก็ขึ้นขี่หลังพญาอินทรี แล้วก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือเมฆจนกระทั่งถึงสวรรค์ชั้นที่เจ็ดก็หลบซ่อนอยู่ณสวรรค์ชั้นนั้น พอวันที่สี่องค์หญิงก็เสด็จขึ้นหอคอย ทรงใช้กระจกวิเศษส่องหาตามภูเขาตามตรอกซอกหินก็หาไม่เจอ องค์หญิงก็ทรงรู้สึกทึ่งที่ฟงหวินสามารถหลบซ่อนได้ เพราะว่าที่ผ่านๆมานั้นชายหนุ่มทั้งหลายพากันหลบซ่อนตามป่าตามเขาทั้งนั้น พระองค์ก็ดำริว่าเอเขาซ่อนอยู่ที่ไหนนะ บังเอิญองค์หญิงส่องกระจกขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็เห็นพญาอินทรีตัวหนึ่งมีฟงหวินขี่หลังกำลังซ่อนตัวอยู่บนสวรรค์ชั้นเจ็ด พระองค์ก็รับสั่งกับทหารบอกว่าข้าหาเขาเจอแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะนำตัวเข้ามาเขาขี่พญานกอินทรีนะ เร้นกายอยู่ในท้องฟ้าน่นแต่ว่าข้าก็เคยเห็นมันลงมากินน้ำที่สระแห่งหนึ่งอยู่บ่อยๆดังนั้นพวกเจ้าไปดักรอที่สระแห่งนั้นก่อนเมื่อพญาอินทรีลงมากินน้ำพวกเจ้าจงไล่มันไปแล้วก็จับฟงหวินมาให้ข้า เหล่าทหารก็นำกำลังพลไปซุ่มอยู่ที่สระน้ำ ฝ่ายพญาอินทรีหลังจากบินขึ้นไปหลบอยู่บนท้องฟ้าสวรรค์เป็นเวลาหลายวันก็รู้สึกหิวน้ำ ก็ร่อนลงที่สระน้ำเมื่อพญาอินทรีร่อนลงฟงหวินก็ลงจากหลัง ทหารที่ซุ่มอยู่ก็ทำเสียงอึกทึกครึกโครมพญาอินทรีตกใจก็บินหนีไปฟงหวินขึ้นขี่หลังไม่ทัน ก็ถูกจับตัวมาถวายองค์หญิงองค์หญิงก็รับสั่งให้นำไปประหารเสีย แต่ว่าฮ่องเต้ผู้เป็นพระราชบิดาก็ทรงตรัสขอบอกว่าเอ้ยจางยี่เอ้ย ถ้าหากว่าเจ้ายังเห็นว่าพ่อเป็นพ่อของเจ้านะ จงให้โอกาสชายหนุ่มคนนี้อีกสักครั้งเถอะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระองค์ทรงทึ่งที่ เห็นเขาสามารถขึ้นไปหลบอยู่บนสวรรค์ได้ องค์หญิงก็ทรงเห็นแก่พระราชบิดาก็ให้โอกาสฟงหวินเอาเถอะข้าจะเห็นแก่เสด็จพ่อ ข้าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้เจ้าจะต้องหาที่หลบซ่อนให้ดีนะอย่าให้ข้าหาเจออ่ะไปหาที่หลบซ่อนให้ดีอีกสามวันข้างหน้าข้าจะขึ้นหอคอยเพื่อค้นหา ฟงหวินก็รีบดันด้นเดินทางไปยังบึงเพื่อขอความช่วยเหลือจากปลาหลีฮื้อ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ปลาหลีฮื้อฟังอย่างละเอียด ปลาหลีฮื้อก็บอกว่าอ่ะเมื่อสหายต้องการความช่วยเหลือมาข้าจะช่วยพาท่านไปหลบซ่อนในที่ที่คนจะตามไม่เจอเลยข้ารับรอง ฟงหวินก็กระโดดลงไปในน้ำปลาหลีฮื้อก็กลืนเข้าไปไว้ในท้องแล้วก็สั่งปลาเล็กปลาน้อยเป็นหมื่นเป็นแสนตัวว่า พวกเจ้าจงไปกวนน้ำที่ต้นน้ำให้ขุ่นนะเสร็จแล้วก็ว่ายไปยังกลางบึงที่น้ำลึกที่สุด พอถึงกำหนดองค์หญิงก็เสด็จขึ้นหอคอยพระนางทรงส่องกระจกวิเศษขึ้นไปบนท้องฟ้าก็หาไม่เจอ ส่องไปตามป่าตามเขาก็ไม่เจอ ก็ทรงส่องลงไปในน้ำตามลำห้วยหนองคลองบึงก็พบฟงหวินหลบซ่อนตัวอยู่ในท้องปลาหลีฮื้อตัวใหญ่ พระองค์ก็ตรัสบอกว่าข้าหาเขาเจอแล้วล่ะ เขาหลบซ่อนอยู่ในท้องปลาหลีฮื้อตัวหนึ่งกลางบึง แต่ว่าหาเขานั้นไม่เจอง่ายๆหรอกเพราะว่ามีปลาเล็กปลาน้อยจำนวนมากทำต้นน้ำให้ขุ่น พวกเจ้าจงไปไล่ปลาเหล่านั้นแล้วก็คอยจนกว่าน้ำจะใสแล้วก็จงจับฟงหวินมา เหล่าทหารก็ไปทำตามรับสั่ง พอไล่ปลาตัวเล็กตัวน้อยไปจากต้นน้ำแล้วคอยจนน้ำใสก็มองเห็นปลาหลีฮื้อตัวใหญ่กบดานนิ่งอยู่ในน้ำลึกกลางบึง ทหารผู้เป็นหัวหน้าก็บอกว่า เจ้าหนุ่มเอ้ย องค์หญิงทรงพบท่านแล้วรีบออกมาซะดีๆ ฟงหวินก็เลยถูกจับตัวนำมาถวายองค์หญิงอองค์หญิงก็รับสั่งให้เอาไปประหารทันที แต่แล้วพระมารดาซึ่งทรงทึ่งที่เจ้าหนุ่มสามารถหลบซ่อนในท้องปลาได้ ก็ทรงเอาพระองค์ค้ำประกันว่าจางยี่เอ้ย ถ้าหากเจ้านับถือว่าแม่เป็นแม่ของเจ้านะเจ้าจงให้โอกาสเขาอีกสักครั้งเถอะเพราะว่าเมื่อครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองทำไม่สำเร็จครั้งที่สามเนี่ยเขาคงทำสำเร็จแน่ๆองค์หญิงจางยี่ก็ทรงเกรงพระมารดาจะเสียพระทัยก็ตรัสบอกว่าเอาเถอะเพื่อเสด็จแม่ ข้าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะทีนี้ใครจะมาขอข้าไม่ฟังแล้วฟงหวินก็รู้แก่ใจดีว่าถ้าครั้งนี้ถูกหาเจออีกก็ไม่มีใครเป็นคนค้ำประกันให้อีกแล้วแล้วจะทำยังไงดีเขาก็นึกถึงหมาป่าขึ้นมาได้ ก็รีบไปสุมไฟเรียกหมาป่าแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังอย่างละเอียดทุกอย่าง แล้วก็บอกว่า ข้าจะทำยังไงดีอะคราวนี้ถ้าองค์หญิงหาข้าเจออีกอะข้าคอขาดแน่ๆเลยโอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องร้อนใจไปหรอกทำไมท่านไม่มาหาข้าตั้งแต่ทีแรก ท่านจงรอข้าอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวมา ว่าแล้วหมาป่าก็ลงมือขุดโพรงดินตรงนั้นทันที แต่เวลาผ่านไปสามวันแล้วเจ้าหมาป่าก็ยังไม่ปรากฏตัวปล่อยให้ฟงหวินรอด้วยความกระวนกระวายใจเพราะหากองค์หญิงทรงค้นหาเขาพบไม่ใช่เพียงเขาจะถูกประหารชายหนุ่มคนอื่นๆที่มาขอองค์หญิงแต่งงานก็จะต้องถูกประหารเช่นเดียวกัน บัดนี้ก็เหลือเวลาแค่คืนเดียว เอเจ้าหมาป่ามันไปไหนเนี่ยปล่อยข้าคอยนานสองนานแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาทีอะ พอฟ้าสางแสงทองส่องปรากฏ ก็ทำให้ฟงหวินร้อนใจหนักขึ้นเพราะวันนี้เป็นวันครบกำหนดแล้วอ่าที่องค์หญิงจะขึ้นหอคอยเพื่อค้นหาเขา แต่เจ้าหมาป่าก็ยังไม่ยอมโผล่มาสักทีฟงหวินเดินวนไปวนมาเหมือนกับเสือติดจั่นอยู่รอบๆโพรงนั่น เวลายิ่งผ่านไปจิตใจเขาก็ยิ่งร้อนรนทบทวี เมื่อแสงแดดแรงกล้าขึ้นเจ้าหมาป่าก็โผล่มาจากโพรงฟงหวินก็นี่ก็ใกล้เวลาองค์หญิงจะขึ้นหอคอยเพื่อค้นหาข้าแล้วอะ แล้วข้าจะทำยังไงดีหากองค์หญิงพบข้าข้าต้องตายแน่ๆไม่ใช่แต่ข้าจะไม่ได้แต่งงานกับองค์หญิงเท่านั้นนะคนอื่นๆก็จะต้องถูกประหารอีกอย่างแน่นอนเลยแล้วข้าจะทำยังไงดีอะ เจ้าหมาป่ากลับไม่มีท่าทีอนาทรร้อนใจอะไร แต่กลับพูดกับฟงหวินอย่างสบายอารมณ์โอ้ยทำไมท่านจะร้อนอกร้อนใจให้มันเมื่อยต้นคอฮะ องค์หญิงอยู่ในกำมือท่านแล้วล่ะโพรงนี้ข้าเจาะลึกและยาวไปจนถึงหอคอยที่ปลายโพรงจะมีรูเล็กๆรูหนึ่งพอมองเห็นองค์หญิงได้แล้วดินที่ปลายโพรงนั้นก็บางนิดเดียวเพียงใช้มือผลักก็เปิดออกได้แล้ว ท่านจงรีบลงไปตามโพรงนี้ไปเถอะแล้วไปดักรอองค์หญิงของท่าน เอ่อถึงองค์หญิงจะมีกระจกวิเศษ พระองค์ก็จะไม่ทรงสนพระทัยสถานที่ใกล้พระองค์หรอก เมื่อองค์หญิงหาท่านไม่เจอพระองค์ก็จะต้องตรัสออกมาว่าเขาไปอยู่ที่ไหนของเขานะ ข้าหาเขาไม่เจอเลย เอาเถอะ ถ้าหากว่าเขามาเนี่ย ข้าก็จะแต่งงานกับเขาเพราะข้าหาเขาไม่เจอแล้วเสร็จแล้วอย่างนี้แล้วพระองค์ก็เสด็จลงมาจากหอคอยท่านจงเอามือผลักดินให้เปิดออกแล้วก็ขึ้นไปโอบกอดองค์หญิงจากทางด้านหลังเรื่องมันก็จะจบแค่นี้สหายข้าขอให้ท่านจงโชคดีฟงหวินได้ฟังอย่างนั้นก็รีบลงไปในโพรงเป็นเวลาใกล้เคียงกับที่องค์หญิงจางยี่เสด็จขึ้นหอคอย ฟงหวินก็เดินตามโพรงอย่างรวดเร็วมาหยุดคอยอยู่ที่ปลายโพรงตามคำแนะนำของหมาป่า ส่วนองค์หญิงก็ใช้กระจกวิเศษส่องหาจนทั่วทั้งบนอากาศป่าเขาลำนาวไพรแม่น้ำ ก็หาไม่เจอ แล้วก็เป็นบุญของฟงหวินที่องค์หญิงไม่ได้สนพระทัยใต้หอคอยซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้พระองค์ที่สุดตามที่หมาป่าบอก เมื่อองค์หญิงจางยี่หาเขาไม่เจอ ก็ตรัสกับสนมกำนันบอกว่าข้าหาเขาไม่เจอแล้วล่ะ ข้าใช้กระจกวิเศษนี้ค้นหาทุกซอกทุกมุมจนเมื่อยไปหมดแล้วแต่ก็ไม่มีวี่แววของเขาเลยฟงหวินนี่เจ้าอยู่ที่ไหนนะเจ้าจงมารับข้าด้วยข้ายินดีจะแต่งงานกับเจ้า แล้วองค์หญิงก็ทุบกระจกวิเศษทิ้งเสียพระองค์เสด็จลงจากหอคอยตามลำพังโดยไม่ยอมให้ผู้ใดตามเสด็จ แล้วเวลานั้นฟงหวินซึ่งคอยโอกาสอยู่แล้วพอองค์หญิงเดินผ่านรูเล็กๆตรงโพรงไปฟงหวินก็ใช้มือดันในโพรงเปิดออกก็รีบขึ้นจากโพรงตรงเข้าไปโอบกอดองค์หญิงจากทางด้านหลังทันที เมื่อเป็นอย่างนี้ฮ่องเต้ก็ตกลงพระทัยยอมให้องค์หญิงอภิเษกสมรสกับฟงหวิน แล้วทั้งสองก็ครองคู่กันอย่างมีความสุข นิทานคนจีนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่จิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือบุคคลผู้ตกทุกข์ได้ยาก เมื่อถึงคราวเดือดร้อนก็ย่อมมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้รอดพ้นภัยพิบัติไปได้ และสรรพสัตว์ในโลกนี้ล้วนรักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งสิ้น การเบียดเบียนผู้อื่นการตั้งกฎกติกาที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าผู้มีอำนาจบัญญัติตัวบทกฎหมายข้อบังคับต่างๆเพื่อประโยชน์ตนและพวกพ้อง ก็ย่อมก่อความเดือดร้อนเสียหายให้เกิดแก่บุคคลอื่นๆเป็นอันมาก ครับ นี่คือเรื่องราวของนิทานจีนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ